สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ หลังจากที่เราออกขนส่งกันแล้วนะครับ คุณลูกค้าก็เข้ามาจัดชุดเครื่องเสียงจากทางร้านเราอีกซึ่งชุดไปนะครับ ก็เป็นชุดสองคูณสองนะครับ ก็นี่เป็นเท่าแก่ผมแล้วก็คุณลูกค้านะครับ เท่าแก่ผมก็ สอนการใช้งานมิกเซอร์เบื้องต้นนะครับ ว่าคุณลูกค้าต้องปรับอย่างนี้นะ ไซส์ไมค์เสียบช่องนี้ก็ต้องเร่งช่องนี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เท่าแก่ผมก็สอนละเอียดนะครับ ต่อให้พี่ๆน้องไม่เป็นก็มาที่ร้านเราก็เป็นนะครับ วันนี้ก็กลางที่ลูกค้าใช้ก็จะเป็น สิบสอง นิ้ว อาร์ ซี เอฟ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสเปคนินดำนะครับ อยู่ที่ใบละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ มาพร้อมเสาปรับได้ตัวนี้นะครับ ใบละ อ่า เสาละ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Active ใบหนึ่ง แล้วก็ Passive อีกใบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าเท่าแก่ผมนะครับ ก็สอนลูกค้าเล่นเบื้องต้นนะครับ ว่าปรับช่องนี้นะลดอย่างนี้นะ หลังจากที่เราใช้บลูทูธเราต้องลดช่องไหน เท่าแก่ผมก็บอกละเอียดมากนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็การใช้งานนะครับ พี่ๆน้องๆใช้ไม่ยากนะครับ มีแค่ปลั๊กไฟปลั๊กเดียวก็จบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายกลางนะครับ ก็ลิงก์ออกจาก power amp เลยนะครับ ออกมากลางลิงก์กลางนะครับ ด้านบนนะครับ พี่ๆน้องๆนะ กลางลิงก์กลางนะครับ เบสอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้คือตัวลิงก์เบสนะครับ ตัวไปอีกใบ passive นะครับ บางคนก็อาจจะเคยได้ยินว่า เอ้ย passive มันคืออะไรอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เอาเป็นอีกใบที่ไม่มี Active นะครับ เป็นเบสนะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ พี่ๆน้องๆเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเท่าแก่ผมจูนอยู่ ตัวนี้ก็คือตัด cross นะครับ ตัด cross ค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ volume นะครับ volume เร่งนะครับ หลังจากที่แบบว่าเราก็ตัวนี้ก็เป็น volume บลูทูธนะครับ ตัวนี้นะพี่ๆน้องนะ ก็กดตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ ในสถานการณ์ที่พี่ๆน้องๆไม่มีนะครับ ย้ำว่าไม่มีมิกเซอร์ ก็ใช้บลูทูธจากเครื่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีมิกเซอร์ก็ใช้บลูทูธจากมิกเซอร์ดีกว่านะครับ มันจะได้ไกลกว่านะครับ ประมาณ ยี่สิบ ตัวนี้ก็ช่องเข้ามิกเซอร์นะครับ ตัวนี้นะมิกเซอร์ก็เราก็ต่อเข้ามาตรงนี้นะครับ พี่ๆน้องๆนะอ่า ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องไมค์นะครับ ตรงนี้นะ ที่เท่าแก่ผมลองอยู่นี่ลูกค้าเอาไมค์ลอยด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ลองให้ทั้งไมค์ลอยไมค์สายเราก็ลองว่าคุณลูกค้าต่อยังไงยังไง เราแนะนำหมดเลยนะครับ รายละเอียดครบนะครับ พี่ๆน้องๆนะ เท่าแก่ผมก็สอนละเอียดมากเลยนะครับ คุณ คุณลูกค้าก็ตั้งใจดูมากนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แบบว่า เออ เห็นแบบว่า เอ้ย อย่าเอาไปร้องคาราโอเกะ สังสรรค์กันก็ยังแบบว่า นึกถึงบริษัทตู้ลำโพงเอี่ยมละออเรานะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่ก็เป็นการ อ่า เท่าแก่ผมก็จูน เฮ้ย เราต้องลดอันนี้นะ เพิ่มแหลม เพิ่มกลางอะไรตรงนี้นะครับ ก็แนะนำละเอียดเลยแหละนะครับ พี่ๆน้องๆ ถ้าไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้มาที่ร้านดีกว่านะครับ พี่ๆนะ ถ้าอยากได้นะ ตัวนี้นะ มาแนะนำที่ร้านเราจะรู้ว่า เฮ้ย มันควรใช้ยังไง มันละเอียดเราเหมือนเราถ้าไม่เป็นอะไรเราถามสอบถามได้เลยนะครับ พี่ๆน้องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ